สวัสดีครับพี่น้อง พอกันกับช่องดีมสวิต mdf ครับ มื้อนี้มาไถนากับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับตัวใหม่ แปลงนา ผมไถไปแล้วสองแปลงนี้ครับหนึ่งสองครับเก็บงานไปเรียบร้อยแล้ว แปลงนี้แปลงสุดท้ายที่อยู่ตรงนี้ครับ แปลงเล็กนิดเดียวเอง ผมก็จะไถ การไถของผมนะ ก็จะมีอยู่หลายแบบครับ ไถจาก นอกเข้าในไถจากในออกนอกนะแต่แปลงนี้เดี๋ยวผมจะลองไถ เก็บไปนะเก็บข้างตรงนี้คือผมจะออกตรงนี้นะเนี่ยจะออกตรงนี้ จะไถเก็บข้างไปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จะ มาเริ่มไถตรงนี้นะเริ่มไถตรงนี้ เอาแบบถอยเอานะครับเพื่อนๆถอยเอาจนสุดนู่นแล้วก็ดันไปนู่นครับเก็บงานตามขอบนู่นไปหลังจากนั้นก็จะวิ่งตัดมานี่ครับตัดมานี่แล้วก็จะมาจบตรงนี้พอดีครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ คลิปนี้ก็สิเว้าไทย เว้าลาวนำแน่เด้อ เว้าลาวผสมไทยนำแน่ครับ ไปครับกับ คูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ไป เดี๋ยวครับผมจะมาเก็บงานตรงนี้ครับ จะเริ่มเปิดหน้างานตรงนี้ก่อนครับ ไปครับเริ่มเปิดหน้างานแล้วครับ มันไฮหน่อยๆครับไฮตัวนี้ พอมาถึงนี่ปุ๊บก็หยุดครับบัดนี้ หลังจากนั้นผมก็สิถอยเก็บเอา เชือบ ก็จะถอยอ่าถอยเดินตรงไปข้างหน้าครับแล้วก็ถอยมาถอยเก็บไปเรื่อยๆครับ ถอยเก็บไปเรื่อยๆครับ เนี่ยหญ้าอยู่หมองนี้เดี๋ยว อันนี้มันเป็นเศษ เดี๋ยวผมจะดันขึ้นคันแท่หน้าครับ เศษหญ้าครับพี่น้อง มองใดมีหญ้าเฮาก็ดันดอกให้เพิ่นครับ มันจังบ่ขวางทางเฮาเวลาให้เห็นงานนะ เจิบถอยคือเขาครับ พานผมจะว่าง ตรงร่อง ที่ดินมันกบขึ้นมาเนี่ยนะ ไปครับ โอ้ ลงพานซาโพด ไปครับไปแล้วครับ มาจูคันเทนากระเซ้าครับเนี่ยครับจูคันเทนากระเซ้า เบรกที่ดีคือคันเทนาครับ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งนะ บางคนเจ้าของเขาเจ้าบ่อยากให้เห็นส้นคันเทนาเขาก็บ่ต้อง เขาก็ระวังเอาครับ เชืบถอยครับ เห็นบ่เขาสิไล่เก็บไปเรื่อยๆ เชืบ เบรกที่ดีคือคันเทนา <laughs> หน้าแปลงนี้มันบ่ใหญ่ปานใดครับ ซ้ำกับปั้นผมนี่ละ แปลงหน้าไหม เชืบ เวลาถอยเขาก็เอา ล้อหลังให้มันลงร่องครับ เชืบ การไถมันมีร้อยแปดวิธี แล้วแต่จะเอาวิธีไหนมา แล้วแต่อารมณ์กับทรงผม เนี่ยเจ้าหน่อยขี้ไปเนี่ย ทั้งเทือขี่ม้านะขี่ม้าฮอนนี่ปั๊บเนี่ยลมลมพัดทรงผมเปลี่ยนนะครับ การไถหน้าเข้ากับสิเปลี่ยนไปนำ <laughs> มันเกี่ยวกันวะ นั่นล่ะที่มาของคำว่าแล้วแต่อารมณ์กับทรงผม ดินไข่แต่มันบ่แม่นดินอันนี้ ดินบ่เปียกปานใดครับ มื้อเช้าลุยดินเปียกมา มุนอาญะ แดดฮ้อนคักครับมื้อนี้ ใกล้สิสุดแล้วครับ เหลืออีกหน่อยๆก็สุดแล้ว เดี๋ยวผมเก็บมุมมองนี้ก่อนมองนั้นผมสิบ่เก็บนะเพราะว่ามันเฉียงมาพอดีครับห้อยไถเฮาน่ะ เอาเก็บมุมแจนี้ก่อน ถอยเฉียงสี่สิบห้าองศาครับ จะถอยประมาณหนึ่งถึงสองรอบ บางเทื่อก็สามสี่รอบแล้วแต่ ถ้าอยากให้มันง่ายก็สี่สามสี่รอบกำลังดีครับ ต้นบักขามไหม เออ จริงต้นบักขามหลายครับ โอ้ผมถอยสามสี่รอบแล้วพี่น้อง อ่าปิดท้ายก่อนมันอันนี้ นี่เหลืออีกหน่อยๆครับแต่ เข้ากระสีตัดไปฟังบุญบัตรนี่ ทางนั้นเขาปั่นครับปั่นสอง เขาไถคันเดียว อนาคตและทีมงานครับ บ่แม่นทีมงานเดียวกันดิ ผมมาคนเดียวมื้อนี้ ทีมงานเขาไปปั่นทางไหนบ่มื้อนี้ เชิบ หลังจากเก็บงานแล้วนี่เห็นบ่ มันเหลืออยู่หน่อยๆนี่เข้ากับปาดคางเลยครับบัดนี้เก็บงานตรงคางเลยครับ โอเคสุดขอบแล้ววางผานครับเปอ ไป ค่อยๆไปครับ นี่ครับ เก็บขางโอ้โอ้โอ้ ยิงประคามหลายครับ ระวังนะครับ ออกงานก็ต้องระวังเห็นบอกยิงประคาม ทั้งเทือไปพ่อต้นไผ่นี่โอ้พ่อสีนั้นได้ดิ หลังจากนั้นครับเขาถอยถอยเก็บงานฟังนี่ครับเลียนตรงไปบนบัดนี้ ชับเลียนตรงไปเลยครับกะระยะนะกะระยะให้ล้อนะมันตรง ตรงกับห้อยไทยตัวสุดท้ายมองสุดท้าย ที่ผ่านมาถึงนะครับไป เหลืออีกประมาณสามสี่รอบครับ ไปแล้วรอบแรก รอบที่สองกำลัง กะให้รอหลัง ฝั่งขวาเนี่ยมันลงร่องพอดีครับ ว่างผ่านไป รอบเฮาก็ที่ใส่ประมาณพันห้าพันหกครับ ถ้าแปลงไงแบบนี้ผมเลียนรอบเกือบสองพันบ่ได้เลียนจันเอาจันเอาเลย อ่าเหลืออีกประมาณ รอบ รอบสองรอบก็แล้วแล้วครับ ไป คอยแลนไปครับ อันนี้ผานมันใหญ่นะ ร่องอะนะมันเลยกว้าง แต่ว่าเฮาแลนมาเนี่ย เดี๋ยวนี้มันกบเอง ผานใหญ่ขอสำคัญของมันเนี่ยเวลาเก็บร่องข้างๆเนี่ยเขาต้องอ่า ค่อยๆเลียนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเป็น ร่องใหญ่โพดนะ ร่องใหญ่จังไหนเดี๋ยวผมบอกให้เบิ่ง อ่าเก็บงานแล้วครับ ฝั่งนี้แลนรอบสุดท้ายแล้ว บัดนี้เขาก็สิเก็บแลนออกไปพูดเลยบัดนี้ ปิดอันเป็นจบงานครับ อยู่นี่เขาก็สิเรียนอีกจักอ่า สองสามรอบครับประมาณนี้ ปึ๊บก็จะเรียนไปอีกจักสองสามรอบครับ ฝั่งนี้นะผมไม่ได้เรียนมาเก็บมุมนะเพราะว่ามันอยู่มุมเฉียงพอดีครับ ผมก็เลยจะเรียนตัดเอาเลย รอบสุดท้ายครับ อ่าเดี๋ยวเรียนเก็บหมองนี้จักหน่อยหนึ่งก่อนครับ นี่ครับรอบสุดท้ายแล้วไปครับ รอบสุดท้ายเขาสิค่อยๆเรียนครับบ่เรียนเร็วครับ ต้องคุมผ่านให้มันบ่กินคันเทน่าหลายเกินไปครับ
ให้นั่นแตกทางนำเด้อเด้อ
ให้เหรออันนะ
ให้เออให้ใส่แตกทางนำทางนะเออทางทางคนเที่ยวน่ะคนเที่ยวเออ เออ ให้น้ำให้ก็จะตกเข้า
มันมันมันมีจะใครอ่ะนะ
เออเป็นให้เดี๋ยวให้โค้ง
โอ้เออ
โค้งมาพี่
เออ
ให้โค้ง ทางแตกทางนำ
เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงาน เออ นี่ คมขนาดครับต่อไม้ อือหือ เกือบบ่แท่งตีนเหมือนกันครับพี่น้องอืม อ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งครับงานที่เฮานี่ครับ ผมก็จะเรียนเก็บมุมนี่ก่อนไปปุ๊บแล้วก็ ไปเริ่มถอยจากพุ่นถอยมาถอยมาเรื่อยๆหลังจากนั้นก็เก็บมุมนี่ไปแล้วก็เฮาก็เรียนตัดไปนี่ครับเรียนตัดไปเก็บมุมสุดท้ายมาแล้วก็เก็บมุมตัวนี้เฮาก็ออกจากนี้ไปเลยครับเดี๋ยวผมสิไปต่ออันแปลงพุ่นอีกครับแปลงสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็เป็นเขาเขาเที่ยงของเฮา เขาเที่ยงกินเช้าก็สิแล้วครับพี่น้อง โอ้ ปวด ปวดตีนเลยบางหันไหม โอ้ โอ้อันนี้มันเป็นอ่าแปลงที่อันนี้ครับพี่น้อง มันเป็นแปลงโค้งไหม แต่ว่าเพิ่นให้แต่งทางไว้ว่าซั่นนะ